เออ เมื่อคืนฉันถูกวางยาปวดหัวมากๆเลย นายพูดแบบนี้ฉันเองก็รู้แล้วว่านายกำลังหมายถึงอะไรนะ แต่ว่าตอนที่ประชุมในตอนเช้า ฉันตีความหมายได้อย่างชัดเจนมากๆเลยนะ เสียงเหอจี้เฉินอย่างนั้นเหรอ พวกเขาจะคิดอะไรก็แล้วแต่พวกเขา แต่ว่าฉันจะหาวิธีแก้ไขด้วยตัวของฉันเอง ว่าแต่ว่าพวกนายทุกคนกำลังทำอะไรกันอยู่กันแน่ ปรากฏว่าเหอจี้เฉินอยู่ที่บ้านอย่างนั้นเหรอ ว่าแต่ว่าข้าวสาลี เหอจี้เฉินเผชิญหน้าหมายถึงปัญหาอะไรกันนะ หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับการปะทะกันกับหลินเจิ้งอี้ที่โรงแรมเมื่อคืนนี้หรือเปล่านะ เธอตื่นแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย ป้าจางครับ คุณหนูตื่นหรือยังคะ ใช่ป้าจางหรือเปล่าคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีจ้า ตอนนี้คุณหนูคงจะหิวแล้วใช่หรือเปล่านะคะ รีบเปลี่ยนชุดสิคะ อาหารเช้าพร้อมแล้ว ยังไงก็อย่าลืมแวะมาทานข้าวก่อนนะคะ ค่ะ รบกวนแล้วนะคะ เออ สวัสดีตอนเช้า นะ สักครู่ต่อมา ว้าว น่าอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ ป้าทำงานที่นี่มาสามปีแล้ว หนูเป็นผู้หญิงคนแรกเลยที่เคยพบ ที่คุณชายเขาพากลับมานะ สามปีเหอจี้เฉินซื้อบ้านหลังนี้มาสามปีแล้วอย่างนั้นเหรอคะ ใช่แล้วละจ้า บ้านหลังนี้เขาเป็นคนซื้อมาเองละ เหอจี้เฉินไม่ใช่ว่าเพิ่งเข้ามาเรียนที่มหาลัยบีฟิล์มในปีนี้ และเขาเคยอยู่ใน ที่นี่มาก่อนอย่างนั้นเหรอ ว่าแต่ว่าทำไมเขาถึงได้ซื้อบ้านในเมืองบีเร็วขนาดนี้กันล่ะ ฉันจำได้ว่าตอนนั้นที่ถามคุณเธอว่าทำไมเขาถึงอยากซื้อบ้านหลังนี้ เขาบอกว่าเขาซื้อบ้านที่นี่เพื่อที่จะได้กลับมาเจอกับใครสักคนอีกครั้งเนอะนะ ไม่รู้ว่าล้อเล่นหรือเปล่าแต่ว่าก็ดูโรแมนติกอยู่นะ ถ้าหากว่าผู้หญิงคนนั้นรู้แล้วก็เธอคงจะต้องมีความสุขมากๆเลยล่ะ เหอจี้เฉินมาซื้อบ้านที่นี่ว่าแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันนะ แปลกจังเลยทำไมฉันถึงได้ไปสนใจเรื่องแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะ คุณเหอคะ อืม ดูเหมือนว่าฉันต้องพูดอะไรสักอย่างหนึ่งถึงจะดี ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของนายเมื่อคืนนี้นะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการที่ให้ฉันยืมบ้านแล้วก็อาหารเช้านี้ด้วย ส่วนเสื้อผ้าบนตัวฉัน คุณขอให้ป้าจางซื้อให้ฉันใหม่ใช่หรือเปล่า ถ้าหากว่ามีเวลาแล้วก็ฉันจะให้เงินนายนะ หรือว่าป้าจาง ดูเหมือนว่าฉันจะพูดอะไรผิดไปอีกแล้วใช่หรือเปล่านะ อืมเหอจี้เฉินทำไมจู่ๆหน้าถึงได้ดูอ่อนโยนแบบนี้กันล่ะเนี่ยไอ้ปากของเด็กพวกนี้ทั้งสองคนนะ ดูเหมือนว่าจะใช้อย่างเดียวก็คือการกินข้าวเป็นสินั่นนี่ หลังจากอาหารเช้าอันเงียบสงบ เออ พอดีว่าฉันกินอิ่มแล้ว ถ้าอย่างนั้นขอตัวก่อนนะ เออ ฮัลโหล ให้เธอมาที่ประตูเพื่อขอโทษเขาอย่างนั้นเหรอ ฮะ เขานี่คิดได้จริงๆเลยนะ ถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยให้เขาตายไปเถอะ ตั้งแต่เล็กจนโต ฉันไม่เคยกลัวเรื่องการขู่แบบนี้ ส่วนเขาไม่คู่ควรเมื่อครู่นี้เธอพูดอะไรนะ เออ ช่วงนี้นายได้เจอปัญหาบ้างหรือเปล่านะ เธอพูดแบบนี้แสดงว่าเธอก็กังวลเกี่ยวกับฉันใช่หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่าที่เกี่ยวกับเรื่องเมื่อวาน เกี่ยวอะไรกับประธานหลินหรือเปล่านะ ไม่มีอะไรหรอก มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆภายในบริษัทนะงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นฉันรบกวนนายมาตั้งนานมากแล้ว ขอตัวก่อนนะ อืมเฮ้อเสี่ยวอี้ดูเหมือนว่าจะเกิดเรื่องขึ้นแล้วล่ะ เดิมทีดูเหมือนว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าซันเชนเต๋าซึ่งจะเริ่มถ่ายทำในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าได้หยุดการถ่ายทำแล้วนะ อะไรนะ